เอาล่ะครับ สนุกสนานกับสามช่าพาสนุกกันพอสมควร นะฮะตอนนี้เราเปลี่ยนบรรยากาศกันนิดนึงมาหัวเราะกันสักครู่ดีไหมดีไหมครับ อ่าถ้าดีก็ต่อไปนี้ก่อนที่จะได้พบกับทีมงานตลกผมมีดาราภาพยนตร์วันนี้เขามาช่วยในอัลบั้มชุดสามช่าพาสนุกของผมด้วยนะครับเป็นดาราที่รูปร่างหล่อมากเลยนะครับใครเห็นแล้วจะนอนไม่หลับเลยนะครับ วงเล็บนิดนะครับได้เห็นแล้วก็ยิ่งนอนไม่หลับใหญ่เลยนะครับ <laughs> ไม่ใช่ว่าจะนอนหลับกันนะเพราะฉะนั้นดูซิว่าเขาจะหล่อขนาดไหนพบกับดาราภาพยนตร์ของผมคนนี้เลยนะครับอ่ะปรบมือต้อนรับดาราภาพยนตร์เชิญแล้วครับ ไปหลับอยู่ที่ไหนก็ไม่รู้นะครับ แล้วแปลกดาราคนนี้หลับง่ายด้วยนะครับ
ไม่
นั่งตรงไหนหลับตรงนั้นโอ้ย
อะไร
โอ้ยเฮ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 ้ย
อะไร
อย่าเข้ามาใกล้อย่าเข้ามาใกล้
ทำไม
เฮ้ยเขามีพระนะ
มีพระ
ฮะ
ผมก็มีเหมือนกัน
มีพระเหรอ
มีชี ของคู่กัน
แม่
แม่มาแค่นี้ทำตกใจ
อ่า
ขนาดเดินแวะพูดไปดูนะ
อ่า
สาวๆอยากทักเลย
ทักว่าไง
ไปไหนมาจ๊ะพี่อริชมัน โอ้ยปลื้ม
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพูดให้มันชัดๆหน่อย
อะไร อะไร
ให้มันชัดถ้อยชัดคำเด็กๆเขานั่งอยู่ข้างหน้านี่อริสมัน
อ่า อาริชมัน
แหมก็ยังอริชมันอยู่นั่น
ทัก ทำไม
ออกสอเสือหน่อยสิ
ก็จอเฉือดิ
ฮะมันออกที่ไหนเล่ามันถอเฉืออยู่เนี่ย
ก็คนไม่มีฟันนะ
ไหน อ้าวแหวเดี๋ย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 วโอ้ย
ตกล่องพอดีเลย
มีหน้ามันถึงนิ่มๆ
แม่
เออ
คนเราอย่าดูถูกกันอ้าว
อ่ะ
พี่หมวกแดง
เนี่ย
ไม่ไปหาแม่เหรอ
น่ะ
เฮ้ย
เฮ้ย
เด็กกลัวพี่แล้วนะ
กลัวเองนั่นแหละมันไม่กลัวข้าอะไรแล้ว
หนูกลัวน้าเหรอ
อ่า
บอกแม่สะเดาะเคราะห์สักสองร้อยป่ะ
แน่
<laughs> นี่อย่าตบนะ
เออ
แล้วดีใจมาก
ทำไม
ที่นี่เป็นคนที่ดีมาก
อืม
เฉพาะหนุ่มๆสาวๆ
ใช่
เฉพาะสาวๆที่ว่ามาขอรูปถ่ายผมมาเสียใจด้วยนะครับ
ทำไมครับ
ผมมีเมียแล้วนะครับ
อะโธ่
ทำไม
มีเมียแล้วเหรอ
มีแล้ว
เฮ้ยหน้าอย่างนี้ยังมีเขาเหรอ
ผมไม่ได้เอาหน้ามีผมไอ้นั่นมีอ่ะ อย่าอย่านะ หัวใจน้อยๆ
แหมมันรีบพูดซะทันไม่งั้นละเปรี้ยงเลย
แม่ อ้าว พูด
หัวใจน้อยๆ
ครับ
แน่หน้าตาอย่างนี้เมียจะมีหน้าตายังไงเนี่ย
อ้าวผมไม่ได้คุยนะเมียผมนะความสวยไม่อยากจะคุย
ทำไม แน่
คุณรู้จักคนนี้ไหม
ใครครับ
ดาราภาพยนตร์
ใคร
แอนทองประสงค์ อะไร
แม่แอนทองประสม
เออแอนทองประจงนั่นน่ะ
รู้จักรู้จักรู้จักเป็นดาราทางช่องสาม
เออ
สวยน่ารักมากเลยนะครับ
สวยเหรอ
ครับ
ชิดซ้ายไปเลย แล้วคุณรู้จักนางงามคนนี้ไหม
ใครครับ
ปุ๋ยปุ๋ย
ปุ๋ยโอ้โหนางงามจักรวาลสวยที่สุดในโลก
Yes sir
นะ
สวย
สวยสิครับ
ชิดขวาไปเลย
โอ้โห
ไปดูเมียผมได้
ฮะสวยกว่าสองคนเมื่อกี้
หน้าเหมือนผมนี่แหละ จะยกให้พี่เนี่ย
ไม่เอา
ไม่เอา
มาทำอะไรกันมันสวยงามเลย
ไม่เอาก็ต้องไปบวชสิ แม่พี่ถามจริงพี่
ทำไม
อย่าว่างูนี่นะ
อืม
พี่มาอัดซีดีใช่ไหมเนี่ย
ใช่ VCD การแสดงสดของเราวันนี้
แสดงสด
ใช่
ถามจริงพี่มารถอะไร
อ่ะ
มากระทุยเปล่า
เอ้าผมก็มากระทุยลูกไทยเขานี่แหละ
มารถรถอะไร
เอ้าก็รถส่วนตัวของทุยเขาแหมคันเบอเริ่มรถเบนซ์อย่างดีนะ
เหรอ
นะ
เฮ้ยผมมาจอดอยู่นู่นมุมนู้นเนอะ
ของใคร
ของเอ่อร้านตะโดงนู่น มารถไม่ต้องเติมน้ำมันเลย
คุณนะนะ
เออ
เฮ้ยรถไม่เติมน้ำมันจะวิ่งได้ยังไง
วิ่งได้กันแล้วกัน
ฮะ
จริงๆ
วิ่งได้ยังไงในเมื่อรถมันต้องใช้น้ำมัน
ก็ใช้น้ำมันดิจำ
แล้วของคุณไม่ไม่ต้องใช้เลย
ไม่เจ้าใช้เลย
น้ำมันรถอะไร
รถปอดเต็กตึงอ่ะ แอร์เย็นนะนี่อย่าตบผมนะ
ทำไม
ถ้าตบผมปั๊บเจ้าหน้าที่ตำรวจจับคุณแน่เลย
จับผมเรื่องอะไร
ข้อหารังแกสัตว์ สัตว์มนุษย์ แม่แล้วดีใจครับเพราะรู้ว่ามาอัดซีดี
ครับ
ผมกับคุณโด่งพากันไปในตลาดเลย
ไปทำไม
ไปเป่าผมมาเนี่ย อ้าวไปไร ทำไม
ผมแค่นี้ยังจะไปเป่ากับเขาอีกเหรอ
อะไรผมแค่นี้
ฮะ นี่ของผมเนี่ยมันถึงจะหน้าเป่าของคุณต้องไปเป่าทำไม
พี่เป่ามาเท่าไหร่
ของผมเป่ามาสี่สิบ
สี่สิบบาทพูดไม่อายเด็กมั้งเหรอ
ทำไม
ของผมนี่นี่ไม่ใช่คุย
น่ะ
เป่ามาร้อยยี่สิบอุ้ย
เดี๋ยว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 ทำไมต้องเป่าต้องร้อยยี่สิบ
สะบัดได้ด้วย อะไร เพราะเวลาเป่าต้องจับเป่าทีละเส้น นี่
เอาแล้วถ้าเป่าทีเดียวเลยอ่ะ
หนังหัวถลอก ไม่ได้
เดี๋ยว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 
อ๋อ โอ้ยเบียร์ลมเซ็ก ตกค่ะ นี่ผมจ่ายป่ะ
ไหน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 โอ้โห
นี่นี่ เออ
ขอเชิญญาติโยม
เออ
ปิดทองลูกนิมิตกันเถอะ
ไหว หัวผมนะ
เอาหัวเลยลืมไปอะที
พูดอย่างนี้ผมไม่ว่า
อ่า
เล่นในวัดในวา
อืม
ทำพระก็บอกแล้ว
ว่าไง
อัตหิอัตโนนาโถโฮเทล
อืมอืมอืมไอ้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 เดี๋ยว
เพราะ อะไร
อัตหิอัตโนนาโถนี่ก็มันก็รู้กันอยู่แล้วตนเป็นที่พึ่งของตน
ใช่ ใช่
แล้วนาโถนี่มาจากไหนวะ
อัตหิอัตโนนาโถโฮเทล
เออมาจากไหนกัน
ผมพูดได้แปลได้เพราะผมบวชแล้วเรียนแล้ว
แม่
ฟังให้ดี
อ่ะ
อัตหิอัตโนนาโถโฮเทลแปลว่าชายใดพาผู้หญิงเข้าโรงแรม
อืม อืม
ถ้าผู้หญิงออกค่าโรงแรมบุคคลนั้นฝีมือ
อืม เฮ้ยไอ้ห่าเดี๋ยวตีตายเลย
นี่แล้วดูนี่
เออ
ตบซะเสียชงขอเวลา งงไงเออเดี๋ยวพี่
อืม ทำไม
มันเดี๋ยวไม่พอเออข่าวว่าสร้างนักร้องเยอะนี่
อ้าวก็มีหลายคนอยู่เหมือนกัน
ครับ
คุณจอมขวัญ กัลยาหรือว่าจอมขวัญกัญญากร
เออ
เนี่ยก็ผมก็เป็นคนให้การสนับสนุนอยู่
คนดัง คนสร้างเหรอแล้วอีกหลายๆคนผมก็เห็นสร้างนะ
ใช่ มีหลายคน
จริงหรือเปล่า
อืม
เออผมพูดตรงๆนะ
ฮะ
ผมจะเอาน้องเมียมาฝากพี่สักคน
ฮะ
น้องเมียผม
มาฝากเลย
อืม
น้องเมีย
น้องเมีย นี่นี่อย่าถูกตัว
<laughs> แต่ว่า
เฮ้ยอย่าถูกสิ
มันเป็นยังไงเล่า
หลุดและประกอบยาก
<laughs> น้องเมียเลย
อืม
สวยไหมครับ
ผู้ชาย ผู้หญิงจะเอามาทำไมเรา ผู้หญิงก็ต้องผ่านก่อน
โอ้ยผู้ชายไม่เอา
ทำไม
อุ้ยผมไม่เคยสร้างนักร้องชายหรอกเพราะว่าเวลาไปติไปเตือนมันโชกเอาเพราะนั้นสร้างนักร้องหญิงดีกว่าน่ารักดี
ไม่ รู้น่ารัก
อืม
นักร้องชายคนนี้นะ
อ่ะ
ถ้าดังขึ้นมานะ
ทำไม
พี่สามารถสร้างเนื้อสร้างตัวได้
อ่ะ
มารยาทดี
อ่ะ
ผมไม่ใช่คุยคนนี้
ทำไม
ใช้ชื่อกระแพมันก็วิ่ง
อ่ะ
ใช้ชื่อโอยุวะมันก็วิ่ง
ใช้ง่าย
ใช้ง่ายมารยาทดี
นิสัยดี เสียงดีหรือเปล่า
เสียงดีไปดูได้
ทำไม
ที่บ้านคุณโด่งมาดันดอง
อืม
อ่าไอ้อะไรประกวดร้องเพลงนี่ได้มาเยอะถ้วยเออได้มาเยอะเต็มตู้ที่บ้านผม
ถ้วยถ้วยเออ ถ้วยรางวัลชิงชนะเลิศลูกใหญ่ๆเนี่ยนะ
ไม่ถ้วยน้ำพริกอะตากาไก่ ไปดูได้เลย
ประกวดร้องเพลงได้ถ้วยน้ำพริกเอามาทำอะไร
อืม อ้าวคนนี้ร้องดีแล้วเคยประกวดตามงานวัดดันวาชนะมาสองครั้ง
อืมอ่ะ โอ้โหขนาดนั้นนะเสียงดีนะ
อืม เสียงดี
แหมมันพูด
ถ้าเสียงไม่ดีผมไม่ฝากพี่หรอกเพราะผมรู้ว่าพี่สร้างนักร้องเยอะ
เออมันพูดให้เราอยากได้เหมือนกันเว้ยเอางี้แล้วกันถ้าเสียงดีเดี๋ยวผมให้การสนับสนุน
ใช่ จริงนะ
เพราะตอนนี้ทุยลูกไทยเขาก็อยากได้นักร้องชายเหมือนกัน
โอ้อยากจะปั้น
เดี๋ยวถ้าหากว่าผมฟังดูแล้วว่าถ้าเสียงดีจริงๆเดี๋ยวผมก็ทุยลูกไทยช่วยกัน
จริงนะ
นะ
อย่าหลอกผมนะ
มึงน่ะหลอก
<laughs> วาย
อ่านี่
ไม่หลอก
อ้าวงั้นอยากจะฟังเสียงนะเรียกมาหน่อยสิน้องเมียนะ
นะฮะ
อ่ะเรียกมาเรียกมาเรียกมา
อ้าวน้องเอ้ยขึ้นมาเลยถ้ายัง
อ่ะพี่น้องที่เคารพครับปกติแล้วผมไม่เคยสร้างนักร้องชายหรอกครับ
อ่า
สร้างแต่นักร้องหญิงนักร้องชายบางทีไปว่าแล้วมันติไปเตือนมันมันมันชกเอาอ่ะ
นี่ไม่มีไม่มี โอ้ยนี่ไม่มีเลย
ใช่ไหม
ไอ้มากระดักขึ้นมาแฟนเพลงกรี๊ดเลย
โอ้ยแหม แสดงว่ารูปร่างหน้าตาหล่อ
บอกแล้วพอใช้ได้แต่ไม่หล่อพอใช้ได้
ถ้างั้นเดี๋ยวฟังเสียงก่อนถ้าเสียงดีโอเคเลยทุยลูกไทยกับผมวันนี้ขายห้องอัดแล้วก็ยอมแล้ว
อ้าว จริงนะ
เอามาสร้างน้องเมียคุณ
คุยได้เลย
อ่ะเดี๋ยวขอคุยหน่อยนะครับ โอ้ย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 เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อะไรอีกแล้ว
นี่ใคร
น้องเมียผม
อ้าวตายหาเข้าใจผิดนะเนี่ย
คิดว่าใคร
คิดว่าพ่อตามึงอะดิ
น้องเมีย
น้องเมียหาอะไรแก่แรดขนาดนี้
ไม่ประกวดร้องเพลงกระโดดมาดันดองมากโดนไฟนีออนมันตรงหน้าเลยหน้าเหี่ยวไปเลย
ขนาดนั้นเลยครับโอ้โห สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อ่ะมานี่สิมานี่พูดได้เลย <laughs> ประทานโทษนะครับ
ครับ
เป็นน้องเมียเขาเหรอครับ
ก็มันไม่ได้กับพี่สาวผมมันก็เป็นพี่เขยผมก็เป็นน้องเมียก็ถูกแล้วครับ
เออ ครับใช่ใช่ผมไม่ได้ <laughs> ไม่ได้ข้องใจอะไรตรงนั้นหรอกครับข้องใจตรงหน่อยเดียวนะครับ
เรื่องอะไร
ลุงเป็นน้องเมียเขาใช่ไหม
ครับ
ลุงอายุเท่าไหร่
เจ็ดสิบหกครับ
เท่าไหร่นะ
เจ็ดสิบหก
โอ้โหนี่ขนาดน้องเมียยังเจ็ดสิบหกแล้วที่พี่สาวลุงที่ได้กับมันนี้อายุเท่าไหร่
เจ็ดสิบเก้า
โอ้ยแล้วไปยังไงมาไงถึงมาได้กับไอ้คนนี้
ก็มางานสงกรานต์ที่ผ่านมานี่แหละครับ
อ่า
ก็มีการเล่นสงกรานต์รดน้ำดำหัวกัน
ครับ
มีเรื่องการเลี้ยงฉลองเล่นมอญซ่อนผ้า
อืม
พอค่ำๆเนี่ยไอ้เวรเนี่ยเขาเมาจัด
อืม
เข้าห้องผิดนะครับ
นั่นแล้วไง
เดี๋ยวไปเข้าห้องพี่สาวผมนะครับ
อืม
โอ้โหมีการทำลายวัตถุโบราณเกิดขึ้น
โอ้โหงั้นนะ
มันก็เลยได้กับยายผม
เออ
ได้ได้กับพี่สาวผม
อืม
พอมันได้กับพี่สาวผมมันเป็นคนดีนะ
คนดียังไง
อ้าวมารับพี่สาวผมไปอยู่บ้านมัน
อืม
เอาผมไปอยู่ด้วย
โอ้แสดงว่านิสัยเขาดีใช้ได้นะเออเพราะเขามีความรับผิดชอบถึง
อืม
เมียจะอายุมากแต่เขาก็ยังรับผิดชอบอยู่
ก็เอาผมไปอุปการะอีก
รับ เอาไปอีกคนหนึ่งอีกด้วยแม่น่ารักจริงๆ
ครับ ไปอยู่ได้สี่วันผมก็ได้กับยายมันละครับ
โอ้โห ไปได้กับยายมันอีกเหรอ
ครับ
กูตายแล้วนี่ประธานโทษนะครับ
ฮะ
แล้วเวลาจะเรียงญาติเรียงกันยังไงล่ะครับ
ก็ไม่ยากเลยครับ
ไม่ยากยังไงล่ะครับ
อยู่ต่อหน้าพี่สาวผมผมก็เรียกมันพี่เขยครับ
ถูกครับถูกถูก
อยู่ต่อหน้ายายมันมันก็เรียกผมตาครับ
เออ
ตามศักดิ์
โอ้ย นี่
ฮะ
ลุง
ฮะ
ไม่มีความจำเป็นกรุณาอย่าย้ายมาอยู่ใกล้บ้านผมนะครับลุง
ก็จะย้ายมาลืนนี่ครับ
อย่ามาเลยครับขี้เกียจลำดับญาติ
เหรอ
โอ้ยุ่งตายห่าเลยโอ้โหนี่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 ประธานโทษนะครับข่าวว่าเคยอยู่กับเพชรพินทองใช่ไหม
ครับ ก็อยู่เพชรพินทองเมื่อปีสองศูนย์นะฮะ
โอ้ปีสองศูนย์
ครับ
แล้วโอ้โหอยู่กี่ปีเนี่ย
ก็อยู่จากวันนั้นถึงวันนี้ก็สามสิบ
โอ้โหอยู่กับเพชรพินทองตั้งสามสิบปี
ครับ
โอ้โหอยู่กับเพชรพินทองเป็นไงครับสบายดีไหมครับ
โอ้ยไปอยู่ใหม่ๆอดข้าวแทบตายแล้วครับ
เออ พูดอะไรไม่คิดหรือจะฟันศอกซะเลยดีไหมเนี่ย
ทำไมล่ะ
เมืองไทยนี่เป็นเมืองข้าวเมืองน้ำนะลุง
ก็ใช่
อ้าวแล้วจะมาอดข้าวยังไง
อ้าวเขากินข้าวเหนียวกูกินข้าวเจ้าอ่ะ
โอ้ไปอยู่ภาคอีสานเขามีแต่ข้าวเหนียวให้กิน
ก็ไปยังไม่คุ้นเคยเว้ย
เออแล้วทำไงอ่ะ
ไปทางไหนก็มีแต่แจ่วบอง
อืม
มีแต่ส้มตำปลาร้า
อืม
แล้วมีแต่ข้าวเหนียวขายกูกินไม่เป็น
อ๋อ
ไปงานไหนงานนั้นกูก็เลาะหาข้าวผัด
อ๋อ
ข้าวผัดกะเพรา
ได้ไหม
ไม่มีขายเลยครับ
โอ้โห
อดอยู่สี่วัน
อือหือ
วันที่ห้าค่อยชั่วตอนสายๆเด็กเอาข้าวหลามมาขาย
หนาว
กูกินซะแปร่เลยมั้ง
ลุง
ฮะ
ไอ้ข้าวหลามมันก็ข้าวเหนียว
น่าทำเป็นขนมกูกินเป็น
เออ อ้าว ดูเขาพูดดูเขาพูด
อ้าว
โอ้โห
หรือหรือบ้านแกเอาข้าวหลามจิ้มปลาร้าล่ะ
เออเออเอออ่ะเอาเป็นอันว่ารอดตายเพราะข้าวหลามก็แล้วกันนะ
ครับ
เออแล้วเป็นยังไงสบายอกสบายจี
เที่ยวแรกก็อยู่หกปี
โอ้โหรวยไม่แน่นอนเลยนะครับ
ก็ทำไมลอยขายไปด้วย
ไม่ไม่มีขายแบบนี้นะ
แบบนี้แหละครับ
อ๋อทำให้ขายด้วยเหรอครับ
ครับ
แล้วทำไง
ตอนหลังเอ๊ะไปขายแถวอีสานก็จะทั่วแล้วเนาะ
อืมอืม
ไปขายที่บ้านโป่งด้วยญาติแล้วก็อยู่ที่นั่น
โอ้ย่าอยู่บ้านโป่ง
มาราชบุรี
อืม เลยลาออกจากเพชรพินทอง
มาจริง
ไปอยู่ที่บ้านโป่งเลย
ไปบ้านโป่งเลย
ไปทำไม้ขายอืม
ไปจริงๆโหสวยเลยครับ
ทำไมครับ
ไม่รู้มันย้ายไปไหนกันหมดญาติผม
โอ้โห
ขายบ้านขายช่องหนีเลย
เนาะ
ก็ทำไงเรามุ่งหน้าไปแล้วเนาะ
อืม
เอ้าเช่าบ้านเขาอยู่กันแล้วกัน
เอออ่ะ
แค่เดือนละหกร้อยเนาะ
น่านสบายใจเดือนละหกร้อยสบายแล้ว
อืม อยู่ได้สามเดือนทะเลาะกันแล้ว
อ้าวทะเลาะกับใครอ่ะ
เจ้าของบ้านนะ
อ้าวทะเลาะเขาเรื่องอะไร
มันหากูไม่ให้ค่าเช่าบ้านหกร้อย
โอ้โหอยู่กับเพชรพินทองค่าตัวคืนละสองสามพันและไอ้ค่าบ้านเดือนละหกร้อยจะไปเดือดร้อนอะไร
โถแกเงินหกร้อยเนาะ
อืม
กูจะเอาที่ไหนให้เขาเนาะ
อ้าวไม่มีให้เขาเหรอ
ก็ยังไม่ทันได้ตั้งหลักเลยขายของก็ยังไม่ทันได้
อ้าว โอ้โหแล้วทำไง
โอ้โหมันทวงเช้าทวงเย็นน่ารำคาญ
อืม
บอกเอางี้พรุ่งนี้สี่โมงเย็นมาเอาเลย
อ้าวเขาก็มาเลยครับสี่โมงเย็น
เสือกมาตั้งแต่เที่ยง
อ้าวเที่ยงก็ให้เขาไปเลยอ้าว
เอาที่ไหนให้ยังยืมใครไม่ได้เลยนะครับ
อ้าวแล้วทำไง
โอ้โหมันด่าพ่อด่าแม่ไม่มีเหลือเลยแค่อีเงินหกร้อยบาทด่าแม่เป็นใครใครทนได้
โอ้ยคนเราเนี่ยถ้าด่าตัวเราเองนี่ทนได้แต่ถ้าด่าพ่อด่าแม่เราทนไม่ได้เออผมทนไม่ได้ครับลุง
เออแต่กูทนได้ว่ะ
โอ้ย อ้าวทำไมอ่ะ
มันด่าแม่กูกูก็ไม่เถียงสักคำ
โอ้โหใจเย็นจริงๆ
เตะถ้าสลบ
ก็ไหนว่าเถียงไม่เป็นไง
ก็กูเถียงไม่เป็นเตะอย่างเดียว
โอ้โหแล้วทำไง
ทำไงมันก็ไปแจ้งความพาตำรวจแห่กันสักครึ่งโรงพักเลยมั้ง
โอ้โห
จับไปโรงพักแล้วไม่ได้จับฉันคนเดียว
แล้วทำไง
เสือกจับเอา หลานชายไปด้วย
โอ
อยู่ในที่เกิดเหตุก็หาว่ากลุ่มทำกลุ่มรุมทำร้าย
้ อืม
อ่ะไปก็ไปโรงพักก็เคยเห็นอยู่ตรงสี่แยกหอนาฬิกา
เออ
พอไปก้าวขึ้นโรงพักโอ้โหมันโล่งอกไปเลย
เดี๋ยวล่อซะเลยดีไหมเนี่ย
อะไรเล่า ทำไม
มีแต่เห็นโรงพักนี่หนักอกจะติดคุก
อ้าว
แหมโล่งอกพูดมาได้เด็ด
ก็โล่งอกที่ก็เพื่อนกูเป็นร้อยเวรที่นั่นน่ะ
อ๋อเหรอ
โอ้
โอ
มันเห็นห้น้ากูมันตกใจเว้ย
เออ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 
เอาเฮ้ยเรื่องอะไรกันนั่นน่ะ
อืม
บอกไม่มีอะไรล็อกเสือไปเตะเจ้าของบ้านเขาเข้า
อ่า
บอกเฮ้ยเรื่องแค่นี้กูขอได้มันว่ะ
<laughs> นี่เพื่อนที่ดีต้องเป็นอย่างนี้เขาขอให้ออกมา
มันขอให้ขังรวมกัน
แล้วจะขอทำไมกันล่ะเนี่ย
ล่อเข้าไปแปดวัน
โอ้โหสบายใจ
เดินออกมาสายหัวแล้วโอ้มันสวยอะไรขนาดนี้วะ
อืม เออแล้วไง
นึกขึ้นมาได้ไปกราบหลวงพ่อวัดดอนตูม
อืม
หลวงพ่อช่วยสงเคราะห์
น่ะ
รดน้ำมนต์สะเดาะเคราะห์ให้ผมทีผมซวยจริงๆ
เออ
แกก็นั่งตรวจดวงชะตาเฮ้ย ไม่ได้หรอกรดน้ำมนต์ไม่หายหรอก
จะทำไง
เอ็งมันซวยมากเอ็งต้องบวช
เออคนเราเนี่ยเขาบอกว่า ยามมีเคราะห์นี่ถ้าได้บวชแล้วจะได้หายมีเคราะห์สักที
อืม
อืม
สะเดาะเคราะห์นะ
เออ
อ่ะบวชก็บวชวะพอบวชเรียบร้อยท่านก็เลยส่งไปอยู่วัดบ้านนอก
โอ้จะได้สบายอกสบายใจ
แต่ห้าวันเตะมกทายกตกสลาวัด
โอ้ยอะไรจะมาเตะไวขนาดนั้นอีกแล้ว
ก็เสือกหาว่ากูกินข้าวเย็นน่ะ
ฮะ
หาว่ากินข้าวเย็น
หาว่ากินข้าวเย็น
อืม
แล้วกินหรือเปล่า
กิน
เอาก็กินแล้วจะไปโทษเขาได้ยังไงอ่ะ
แล้วจะมาโทษฉันได้ยังไง
ทำไมอ่ะ
วันนั้นดินฟ้าอากาศมืดครึ้มมองไม่เห็นเดือนเห็นตะวันบังเอิญนาฬิกาที่กุฏิก็เสือกเสียซะอีก
อ้าวแล้วทำไง
นอนหลับกลางวันเผลอไปตื่นมาไปเห็นนาฬิกาห้าโมงเช้ากูก็ไปตีกลองเพล เอ้ยทั้งพระทั้งเณรนั่งเต็มศาลาฉันกันตุ้ย ตุ้ย
เป็นยังไง
มารบรู้นั่งหัวแถวก็นึกสงสัยเนาะ
เออ
งานนาฬิกาพกมาดูชิบหายสี่โมงเย็น ได้ความเลย
เป็นยังไงอะ
สึกทั้งวัด
หาเรื่องจริงๆ
ดีนะหลานชายมันได้มาบวชร่วมกับฉัน
อ้าวแล้วไปไหน
เขาไปบวชบ้านแม่เขาเมืองกาญด่านมะขามเตี้ยนู่น
โอ้
ไอ้นั่นก็บวชได้สองวันอีก
อ้าวทำไม
ก็ไม่ได้กินข้าวเย็นหรอกเขา
เออแล้วเรื่องอะไร
ก็เขามีงานประจำปี
อืม
ก็มีหนังมีลิเกเลยบวชไปหน่อยก็มีรำวงสมัยเก่าอยู่คณะหนึ่ง
ลำวงลำวงเออเออ
อันนี้พระบวชใหม่ๆไม่รู้กฎของพระธุระของสงฆ์
น่ะ
พระวินัยก็ไม่ทันได้เรียน
อืม
เห็นเขามีรำวงก็ไปแอบข้างโบสถ์ดูเขารำวง
อืม
กำลังเพลินๆกรรมการวัดประกาศบอกรอบต่อไปถวายวัด
แล้วเป็นยังไงนะ
ตอนนั้น ตอนนั้นไอสัตว์วิ่งจีวรปลิวเลย ขึ้นเวทีไม่ฟังเสียงขยับให้ยิก กรรมการหมั่นไส้ขึ้นไปตบหัวทิ่มตกเวทีจับสึกตรงนั้น
เอาถูกศึกแล้วสิ
สมน้ำหน้า
เออ
สึกมาก็เดือดร้อนฉันอีกแหละ
เดือดร้อนอะไรอีกล่ะ
มันไม่มีอาชีพอะไรอ่ะ
อ่า
โอ้เรามาเกาะฉันอยู่เอางี้
อ่ะ
มีมอเตอร์ไซค์เก่าๆอยู่คันไปขี่รับจ้างไป
เออ
ไปขี่อยู่สองเดือน
อ่ะรวยเลยเหรอครับ
ไม่มีใครขึ้นเลยครับ
ทำไมอ่ะ
ใครจะขึ้นเลยขี่ซิ่งที่ผายอย่างนั้นน่ะ
โอ้โห
โอ้โห แซงซ้ายแซงขวาปาดหน้าปาดหลังล้มหัวเข่าถลอกปอกเปิกมุดเข้าไปในถุนบ้านเขาก็มี
เนี่ย โอ้โห
ไม่เข็ด
ไม่เข็ด
มันนี่มาอยู่วันไม่รู้ซิ่งที่ท่าไหน
อืม
เสือกมุดขึ้นไปใต้สิบล้อสิ
โอ้โห
โอ้โหเลือดนี่นองเต็มถนนคนนี่มุงนอน แน่นเลยรถปอตึงๆก็มาจอดอีก
เออ อ่ะ
โอ้ยกูก็ สงสัยตายว่ะนึกว่าตายอะเนาะ
เออแต่ไม่ตาย
ตาย
อ่ะแล้วไปสงสัยอะไรขนาดนั้น
เอากูนึกว่าตายไง
แต่ไม่ตาย
ตายว่ะ ก็กู
งงตายเลย
ก็กูนึกแม่นไหมเรา เลือดนองขนาดนั้นไม่ตายก็เทวดาแล้วละเว้ย
แล้ว แล้วตั้งวันนั้นมาซิ่งอีกไหม
โอ้โหตั้งแต่นั้นมาเข็ดเลยไม่เคยซิ่งให้เห็นอีกเลยเว้ย
มันจะซิ่งได้ยังไงไปถึงไหนแล้ว
อืม
อ่ามายืนตรงนี้หน่อยสิ
ครับ
อ่ะพี่น้องครับนี่คือครูบาอาจารย์วันนี้นำมาให้ท่านได้รู้จักนะฮะนี่คืออาจารย์สุนทรคางแพะขอเสียงปรบมือดังๆให้สักครั้งได้ไหมครับขอบคุณครับอ่ะคนนี้ครับโทนี่ผีน่ารักนะครับ นี่
ชื่อเป็นฝรั่ง
ขอบคุณครับก็ใครมี VCD ในชุด สามช่าพาสนุกรับรองจะได้สนุกสนานกับพวกเราตรงนี้ด้วยนะครับ